พิกัดวันนี้ไปกิน บะหมี่ป๊อกป๊อก เดี๋ยวผมให้ดูทาง นี่ก็อยู่เส้นเสรีไทยนะ พอลงมาเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเนี่ยมันจะไปแยกมีนบุรีแต่ว่า ให้เราเนี่ยไปตรงแยกบางกะปิ นะ ร้านนี้ก็ ถ้าผมผ่านมาก็ ต้องแวะ กินนะ เคยถ่ายลงในเรียวแล้วล่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นปะอยู่ตรงเนี้ย เสรีไทย42เนี่ย นี่ แต่เราก็เอารถจอดเข้าด้านข้างนะ ดูรถซ้ายหน่อยนี่เห็นไหมเนี่ยด้านข้าง แต่ผมต้องดูรถซ้ายหน่อย อันตราย จอดหลังแท็กซี่ได้ไหม ปึ๊บ เดี๋ยวจอดรถก่อน เนี่ยก็จอดรถด้านข้างนี่แหละ นี่ร้านก็อยู่ตรงนี้ ผมเคยถ่ายรีวิวไปรอบนึงแล้วล่ะแต่ว่าเป็นเรียวนะ วันนี้ก็เป็นคลิปเต็มเลยมานั่งกิน คนเยอะแต่แก ร้านแกเนี่ยก็คือที่บอกว่า ไม่ได้เข็นไปขายที่ไหนนะ ตั้งหลักอยู่ตรงนี้แหละ นี่ ก๋วยเตี๋ยว ป๊อกป๊อก นี่เสรี42เสรีไทย42นี่ แกแจ้งราคาชัดเจนเลย บะหมี่เกี๊ยวเส้นลงเส้นเล็ก50 บาทธรรมดา60 บาท2ก้อน60 3ก้อน70เดี๋ยววันนี้เราซัดกัน3ก้อน หมูแก อย่างน่ากิน สวัสดีครับลุง ของโปรดผม เกี๊ยว ลุงเดี๋ยววันนี้เอา บะหมี่3ก้อน แห้ง แล้วก็ใส่เกี๊ยวด้วยจัดพิเศษไปเลยลุง
จัดเต็มเลย
จัดเต็ม นี่หมูแกโคตรน่ากินเลย แต่ช็อตเด็ดมาที่นี่นะ
กากหมู
นี่กากหมู น้ำซุปนี่
รอดสุดยอดเลย
สุดยอดลุงก็ นี่มีให้เลือกเลยนะน้ำพริกเผา นะ
เดี๋ยวดู
อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
ไม่ใช่
อันนี้ให้ทาน
นี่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 
นี่ดูน้ำซุปนี่
นี่นี่นี่ นี่
อ่ะ น้ำซุปที่นี่จัดแห้งจัดเต็มนะ
จัดเต็ม
เดี๋ยวว่าลุงแกทำดีกว่า ปกติผมก็จะไม่นั่งดูหรอกก็คือไปกินก็ไปนั่งกินวันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู ว่าน้ำซุปแกเข้มข้นมาก นี่ กระดูกหมูนะ ขอได้ไม่คิดตังค์เพิ่ม
ของแท้
<laughs> ลุงบอกของแท้ของแท้
ของแท้
วันนี้ผมก็ จัดบะหมี่3 ก้อน
สามก้อน
แล้วก็เกี๊ยว
เกี๊ยวด้วยโอ้โห
ด้วยนะครับ
ยอด
อันนี้ผมจะแนะนำด้วยว่านี่
กากหมูทำเอง
อันนี้ของแกลุงแกทำเองนะ
ทำเองเลยนะทอด
10 บาท
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ไม่มีค้าง
ไม่มีค้างนะ
ครับ
น้ำซุปไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้ลุง ดูดิ น้ำซุปแกเนี่ย แกเนี่ยผมโคตรอยากกินเลย ครับ หยุดวันไหนนะลุงหยุด
ทุกวันอังคารครับ
ทุกวันอังคารนะ
ครับผม
นะครับ
น้ำหนึ่ง เล็กเกี๊ยวหนึ่งบะหมี่สามก้อนหนึ่ง
ลูกชิ้นนะ ดูดิเกี๊ยวเป็นตัวเลย โอ้โหเน้นกากหมูนะ ผักโรย อันนี้ของผมนะพอละ ขอบคุณครับลุง
ต่อมาครับ
ไป จัดกัน
เอาพี่
เดี๋ยว โอเค ไปโต๊ะน่ากินอยู่ตรงนู้น ชามนี้70 บาทหรือเปล่าไม่มั่นใจ ซุป ไปเดี๋ยวจัดกัน เครื่องปรุง นี่ก็จะแกก็จะมีนี่ ซอสแดงพิฆาต ไปเดี๋ยวปรุงกันก่อน อุ้ย น้ำตาลหน่อยนึง น้ำส้มหน่อยนึง พริกหน่อยนึง แต่ผมไม่ใส่ถั่วนะถั่วถ้าใครจะใส่ก็แกก็มีปรุงอยู่ ซอส นั่นแหละ ซอสใส่นิดนึง ซอสมันออกรสชาติหวานๆหน่อยใส่นิดนึงพอ <laughs> มันเลยอาจจะถ่ายกูกักกูกักหน่อยล่ะ ซดน้ำซุปก่อน โอ้โหโคตรกลมกล่อมเลย คือน้ำซุปแกนะ กระดูกหมู ดูดิ เดี๋ยวผมตักให้ดู เนี่ย แค่นี้เป็นชิ้นเบ้อเร่อเลย <laughs> แล้วก็มี ไชเท้า ดูดิโอ้ อืม อืม แกลวกเส้นมากำลังดีเลย อืม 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 เดี๋ยวผมลองชิมครับ ซอสแดงของแกน่ะมันออกแบบว่าแบบ หวานหวานเค็มๆอร่อยเด็ด แต่ผมไม่ จะไม่ใส่เยอะไปเดี๋ยวมัน โอเคนัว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  เส้นจะลวกมาดี อืม อืม เคี้ยวไปเลย อืมหมูแดงหมูแดง อืม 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 น้ำซุป อืม โหเต็มเต็มมาก ถ้าใครผ่านมาเสรีไทยแถวนี้ก็แวะมากินได้นะ อืม อืม เดี๋ยวให้ผมอนุญาตกินก่อนนะ ไปเดี๋ยวให้ลุงแกเก็บตังค์เมื่อกี้เรากิน บะหมี่กัน3ก้อนแล้วก็เกี๊ยว นี่นะ กินน้ำก่อน ถามบอกว่า ผมเกือบกินไม่หมดอะนะ <laughs> 3ก้อนนี้ให้เยอะมากเฮ้ย ลุงเท่าไหร่ครับ
80 บาทครับ
ก็เมื่อกี้ก็ บะหมี่3ก้อนแล้วก็เกี๊ยวด้วย
ไข่เจียวโอเค
ลุงมีอะไรฝากไหมให้มากินที่นี่
ฝากมากินที่นี่นะ
อร่อยนะ <laughs> โอเคถ้าเพื่อนๆแวะมาก็ลองแวะมาดูนะ
อร่อยผมก็ไม่กล้ารับปากเหมือนกันว่าอร่อย ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
แต่ผม นี่เสรีไทย42ป๊อกป๊อก มาก็จอดรถด้านข้าง ถ้ามาจากทางที่ผมมาก็ต้องเรียกดูดีนะรถซ้ายอะนะ วันนี้ก็ ไปก่อนละอิ่ม บ๊ายบาย